สวัสดีค่ะ โอ้ เปิดมาแม่พิณทองก็ร้องเลย
หดเครื่องเดี๋ยวข้างล่าง
สวัสดีค่ะ วันนี้วัยรุ่นหมวกเขียวจะมาเดินเล่นอีกแล้วจ้า <laughs> แวะอาบน้ำก่อนนะคะ <laughs> วันนี้เป็นวัยรุ่นหมวกเขียวจ้า <laughs> ค่ะ
ไปนั่งข้างหน้า หดหม่องข้อมันแล้วก็นั่งหม่อง
ร้อนร้อนร้อน อากาศร้อนนะคะ
ไทย
<laughs> พี่น้องทำอะไรลูก ดูท่า ท่าตัวน้อยอึ
ตัวน้อยไทย
โอ้ย กางขา <laughs> อึ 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 ออกไหม <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเดินออกกำลังกายกันนะคะ ปิ่นทองเดินเล่น พี่บัวขาวเดินไปรอข้างหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตามหาพี่บัวขาวกัน วันนี้พี่บัวขาวใส่แยงด้วย นั่น <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ หนูพร้อมแล้ว หนูพร้อมแล้ว ดูหนูปิ่น หนูจะไปเที่ยว <laughs> ชนหมดไม่สนนะคะ เด็กน้อยใจร้อนอยากไปเที่ยวแล้ว คุณปู่อาบน้ำนานจังเลย <laughs> เดี๋ยวๆ เอ้า อื้ออีกแล้ว เอารถมา รถมา รถมาค่ะ เฮ้ย วิ่งหมวกเปิดมาเลย วันนี้เป็นวัยรุ่นหมวกเขียวนะคะ แวะ แวะ เหนื่อย เหนื่อย มาวิ่งมาวิ่ง
หมวกเงินเบิดล่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเฮ็ดไหม
หมวกได้ใส่แป๊บเดียว พังแล้ว
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาวิ่งแซงแม่ไปเลยเอา เฮ้ปิ่นไปโน่น วิ่งมาชนแม่ฟ้าแล้ว เขาเดินตามคนนะคะ แวะนะเขาจะไปคุณแม่ก็แวะ โอ้ <laughs> ปิ่นทองโวยวายนะคะปิ่นทองโวยวาย ดึงไว้ดึงตัวเล็กไว้ ปิ่นทองโวยวายนะ เฮ้ยขี้ใคร เอาไปแม่ไม่เดินแล้วแม่เหนื่อยแล้วไป
พูดละเขาไปพูดละขาม่วง
<laughs> ปิ่นเดินลากคุณแม่มาแต่ไกลเลย มาเร็วมาเร็ววัยรุ่นหมวกเขียวนะคะวันนี้เด็กน้อยหมวกเขียวเอ้าหมวกพังแล้ว พี่บัวมาแล้วค่ะ วันนี้มาเดินออกกำลังกายด้วยกันนะคะ
เด้อพินทองเด้อ อย่าเด้อพินทองหัวเลือดเด้อ
เอ๊น้องปิ่น
เอาวินถึงได้อย่าเด้อเขาวินถึงเลย
น้องปิ่นทองนำขบวนจ้าอันนี้พี่บัวขาวมาแล้ว
อย่าเสียงเด้อ
ตัวเลอะเลย
เดินต้องเป็นคนเดินเด้อ
<laughs> เดินไม่เดินเลย รอนะคะรอพี่ปิ่นทองค่อนข้างติดน้องบัวขาวมากนะ โอ้โอ้ตก
ย่างใส่แดดนี่ล่าขาเลยขาหลังก็พอจะย่างเลย อ้าปากน้ำลายย่อยโอ้ยจะ
มักลากมักลากปู่บอกน้องปิ่นมักลากนะคะมักลากหมายถึงมักลากคุณแม่ ครอบครัว ครอบครัวตัวอ้วนๆ
หุ่นละไปทั้งเก้าหุ่นละทั้งขัวหุ่นม่นไป
ไปเด้อ
ย่างจนผ้ามันย่างจนมัน ว่าล่าหุ่นละ
<laughs> วันนี้เราจะเอาให้น้องปิ่นเหนื่อยเลยนะคะ
มันเป็นย่าง
มะม่วงลูกโตๆ พี่บัวก็หมดแรงหนูปิ่นก็หมดแรง
เอาเจ้าบ่าว
นี่วันนี้ เจอระหว่างเดินออกกำลังกายนะคะเจ
เพชรน้ำหนึ่ง
อผู้บ่าวบ้านข้างๆ เพชรน้ำหนึ่ง เอา <laughs> ปิ่นทอง เอาหนูเพชรเอา
เขามัน3 เดือนเนาะของเขามันจะ2 เดือน
เดี๋ยวนี้ผู้บ่าว
เดี๋ยวไปท่านกัน
บ้านข้างๆนะคะ
กินกล้วยก็กินนั่นคือแม่เพิ่นได้ล่ะ
หลบก่อนหลบก่อนผู้สาวไม่สนใจเลย
สายหลายก็เอ้า
สาวลากแม่เที่ยวอย่างเดียวเลย
เก้าเมษาก็2
เจ้าไม่ตาครบ2 เดือน
แต่เพิ่น2 เดือนกว่าแล้วดึงแม่ครับเด้อ
โอ้
<laughs>
ผู้สาวเอาไปหาผู้สาวดีกว่า หาปอดีกว่า
ร้อย อ๋อตัวหุ่นก็แม่น
เดินแล้วเหรอ
สาวปอสาวปอ
โอปอ
โอ้ตัวน้อยคอย คอยหลักคอย
<laughs> อ๋อวันนี้มีแต่สาวๆนู่นมีสาวชื่อโอปอใช่ไหม
โอปอ
มีโอปอนะคะน้องโอปอก็ออกมาเดินออกกำลังกายด้วยกัน แต่น้องปิ่นไปนู่นแล้วไม่สนใจใครเลย ดูท่าเขาลากแม่เขานะ <laughs> โอ้ย <laughs> เหนื่อยไหมลูก ฝุ่นฟุ้งเลยตัวน้อยๆนี่ ดีน้ำพุไม่มาด้วย <laughs> จะมาครบสวนละ
กับลูกเขาบ่มีคนขี่เด้ เขาเป็นตากล้อง
<laughs> ไปเติมพลังจ้า อ้าวเจอสาว น้องโอปอนะคะน้องโอปอหัดเดินค่ะ มีแต่สาวๆหนุ่มๆนะคะส่วนนี้
ขี่เวลาเหี่ยว
ปิ่น
ปอกลัว
ลูกเดี๋ยว ครับผม โอปอ
โอปอ
ใหญ่ต้องเขาอย่างที่
โอ้ <laughs>
เอาไปใส่ให้คอกก็ได้
ขาสั้นๆแต่วิ่งเร็วมาก <laughs>
เอาไปหาผู้สาวดีกว่า เอามานำเลยพยายามกินเลยมันขอบ
ใช่ค่ะคุณแม่ วิ่งเร็วมากจะไปอย่างเดียวเลยไม่รอคุณแม่เลย วาย
โอ้ย
วายตกหลุม เดินตามตูดพี่ๆเดินเข้าแถวตามตูดพี่ๆเลย
มีแม่นั่นแหละวันนั่นแหละ อ๋อ ก็มีหรอวะ
ใครวุ่นวายสุดคะ
ก็มีละ กำลังกระโดดขึ้นกระโดดลงเลย
ให้ทายว่า
อยู่ก็ทำพ่อไอ้เท้าแล้ว
ในคลิปนี้มีช้างกี่ตัว
ต่าง ต่าง
<laughs> กี่เชือก
เฮ้ย เฮ้ย เป็นไงเราให้กินยาให้พยานหรอ
ไปกินแล้ว
โอ้โห
นี่นะคะ กลับมาถึงบ้านแล้ว หนูปิ่นทองกลับคอกแล้วจ้า นี่คุณแม่ปิ่นทองยืนเติมพลังแล้วนะคะ ปิ่นทองเมื่อกี้ก็เติมพลังมาแล้ว ดื่มนมเรียบร้อย แต่อัน
เด็กน่ารักคนนั้นไปไหนแล้ว
นี้เพิ่งมาถึงอันนี้ไปเดินอีกรอบหนึ่ง
ถอยมา ถอยถอยถอย
เขาควานจะถอดแหย่งน้องนะ
ถอย
อ๋อเขาห่วงกระสอบกล้วย เขาควานจะถอดแหย่งน้องบัว
เอาหยามนี่มาครับนี่เอานี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
อย่าโยน
เอากำนึง วันนี้น้องบัวไปเดินเล่นมานะ ไปซ้อมใส่แยง เอาอีกโอ๊ตเอาอีก เติมพลังหน่อยเหนื่อย เดินรอบใหญ่
มาของมา
ใครมา <laughs> เสียงผู้บ่าว มีผู้บ่าวมาหานะคะ นี่เป็นแพะนะ มีน้ำพุแอบมาหา
เป็นญาติแกบอกครับ
ฮะ
เป็นญาติแกอยู่บ่ครับ
ยังไม่เคยพาไปใกล้นะ
ตัวนั้นบ่ย่านดอกเพราะว่ามันได้เลี้ยงใส่กับ